สวัสดีครับนานาพี่ๆวันนี้ผมจะไป นาไปตกปลาครับผมนู่นครับ กระชังครับผมข้างกระชังครับ วันนี้เราไปตกปลาครับนี่ครับไปด้วยเรือลำนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่าวันนี้ ไปกันสองคนน้องครับผม นี่ครับไตครับผมไต วันนี้เราจะไปหมาย ข้างกระชังครับผมนี่ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวถึงหมาย ค่อยต่อกันถึงหมายที่เรียบร้อยครับผมข้างกระชังครับ นี่ครับผม วันนี้ครับมี เหยื่อกุ้งครับผมทีนี้ใช้เหยื่อกุ้งกับ หนวดปลาหมึกครับ นี่ครับผม นี่กุ้ง ตัวอย่างใหญ่ครับผมนี่ปลาหมึกหนวดปลาหมึก นี่ครับผมถ้าไม่ได้ตัวก็ตกในกระชังเลยครับ วันนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับเดี๋ยวมาดูครับผมผลงาน นี่นะครับผมเหยื่อกุ้งหั่นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็หนวดปลาหมึกครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมนี่ครับไม่นานวันนี้ใช้ ตาเบ็ดเบอร์เล็กๆนะครับ วันนี้ตกปลาเล็กกันครับผม มาดูกันครับว่าผลงานจะ ได้ไหมนะครับ เราชมคลิปด้วยนะครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับผมลูกปลาครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับผมนะ ขอเลยขอลึกๆ โดนครับ โดนครับผม โดนครับนะโอ้ ปลาหนามครับ นะ ปลาหนามครับ ใสสวยครับผม นี่ครับนี่ครับ โอ้ครับปิดนะพอผมปิดกล้องพอดีครับ ยุงคันเกือบตกน้ำเลยครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับผม คันเกือบขัดน้ำ โอ้โห
ใส่
ใสสวยครับผมปลาทีนี้ก็เรียกกลับไปครับผมปลากลับไป ไฟฝ่ามือครับ ใช้ได้เลยครับผมตัวนี้ครับนะ สวยครับผมตัวนี้ พาคันเกือบตกน้ำแล้วครับพอผมปิดกล้องแป๊บนึง มันลากไปเลย โอ้ครับ ครับผมนะ โอ้โหตัวเล็กครับผมตัวเล็ก ตัวจิ๊ดนิด แรงมาก เดี๋ยวผมขอตัวปลดแล้วก็ปล่อยก่อนนะครับนะมันเล็ก นี่ครับนะ ตัวนี้ สวยๆครับ โอ้ยครับมา เลยครับ นะครับโอ้ นี่นะครับ มันผมเรียกปลาหนามครับ แต่ที่อื่นผมไม่รู้เรียกปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวไปครับ เก็บ
เฮ้ยดูด
เนี่ยรุดแรกที่ปลาไม่กันปลาไม่กัดเลย
โด
ไม่กัดเลย รุดแรกที่ก็คือไม่กัดแล้ว รุดกระจอก ได้ฉะ เอาเลยเอาเลยกินเลยเอาเลย นี่ครับนานาครับนานา ผลงานวันนี้ครับผม ปลาแกงครับปลาแกงตัวไม่ใหญ่ครับ สุดท้ายแล้วต้องเอาปลาในกระชังครับผม <laughs> นี่ครับ เกาดอกแดงครับผมแล้วกระพงขาวนะครับ นี่ครับ ดูวิครับดูวิ เกาะลันตาครับผมจังหวัดกระบี่ EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปตกปลาเกาะครับ นี่ครับผมเกาะตรงนี้ ตรงนู้นตรงนู้น ครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ